เอาหน่อย มาหน่อย อุ้ยเบรกอี ไปฮะ ตอนนี้สูตรอยู่ที่ 83% นะครับ เกมนี้ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป ครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playrich นะครับ กับเกมไอ้จอมขี้หลีนะฮะ นักวิชาการขี้หลี ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับ จากค่าย PG นะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ กลุ่ม bonus time ก็จะทำการแจ้งนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่มันไม่การันตีการจ่ายนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆได้ที่ต้องการกลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ไปฮะ ไปลุยกับเกมนี้กันดีกว่า ไป ทุนมาที่ 200 นะครับ 220 เดี๋ยวไปเริ่มมาที่ bet 4 บาท ไปลุย scatter น่าจะ 3 ตัวนะครับเกมนี้ มาแล้ว 1 ตัว โอ้ยแหย่ขี้มูกด้วยแหย่จมูก <laughs> แหย่ขี้มูก อุ้ยวายสวย ได้หมึกไปฮะ อุ้ยไอ้มูกอีกแล้วไอ้มูก ทำไมมันมีหนวดด้วยอ่ะ อุ้ย scatter 2 3ได้ไหมเพื่อน สวย น่าจะแจกวายเยอะหน่อยนะเกมนี้นะ เอาหน่อย มาหน่อย อุ้ยเบรกอีดโอ้โห แม่งเลย แม่งเลย เลยอีกแล้ว โอ้โห มาช่วงนี้แหละ ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้แหละ โถเอ้ย
Oh no!
มาทีเดียวหายไปเลย scatter Big win หน่อยมา big win มาช่วยหน่อย แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โหวายสวยแต่ไม่มีตัวเข้า โอ้ยน้องเหยินเฟย มาหน่อยตัวเดียว ตัวเดียวข้างบนข้างบนโอ้ยไม่มา
Oh no!
สวยไปฮะจังหวะนี้ เข้าหน่อยเพื่อนโอ้โหมา2ตัว โอ้ยเลย โอ้ยสวย จังหวะนี้ก้อนโตไปฮะ เท่าไหร่ครับน้องมูกของเรา204 บาทเฮีย น้องมูก น้องมูกเต็มจอ นะครับ โอ้ย สวยสวย แต่ scatter ก็ยังไม่มา แต่ big win ไปก่อนนะมาหน่อย มาหน่อย โอ้ยยัง
Oh no!
ถึงว่าเงียบๆนะครับเบสซี แจกช่วงท้ายนี่เอง มาคืนทุนแล้ว ลุยต่อ สวย โอ้ยน้องหมวย30 บาท เท่าไหร่35 บาทจังหวะนี้หมึก big win ดีอยู่นะครับเกมนี้ แต่ scatter ยังไม่มาเลยเนี่ย โอ้ย เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้น้องหมวย นะครับ น่าจะตัวแพงอยู่ฮะ ตัวแพงแน่ๆครับแต่ขนาดนี้ ตัวแพงแน่ๆเพื่อน450 บาท เฮีย450เฮ้ยดูก่อนตัวเท่าไหร่วะ เฮ้ยตัวรองอ่ะตัวรองแพงอ่ะรองวาย เฮีย เฮีย โคตรเอาอ่ะ scatter ไม่เอาก็ได้แตกนอกก็ได้ ไม่จำเป็นเลย มาแถมให้หน่อย เบรกโอ้ยเวนเอ้ย มาเข้าเลยมาเข้าเลยวะ โอ้ยยังก่อน มาเข้าเลย bet 10เนี่ยมา จึ๊กโอ้ยน้องเหยียนเฟย โถ่เอ้ย แตกนอกได้อยู่นะครับเกมนี้ไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็ได้ฮะ น้องเหยียนของเรา70 บาท bet 10แล้วนะเพื่อน อุ้ยไปอยู่ข้างหลัง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาขอเถอะวะ ขอแหละขอแหละ ขอแหละ เอ้ยขอแหละโอ้โห เอาหน่อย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 โอ้ย ไม่ยอมให้เว้ยเฮ้ย มา ขอแล้ววะ เข้าเถอะ โอ้โห กว่าจะมา กว่าจะมา อะไรวะน่ะ วายสุ่มเหรอ เลือกอันไหนดีเพื่อน บนแล้วกันหนึ่งก่อน วายกระโดดเหรอ อันนี้ สัญลักษณ์ตัวถูก
อ้าวสวยดิ วายกระโดดด้วยตัวถูกออกด้วย ก็มีแต่ตัวแพงเนี่ยครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆใช่ป่ะสวยน้องหมวยของเราเท่าไหร่180เชี่ย กี่หมุนน่ะ5หมุนเหรอ อุ้ยหมวยจังหวะนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ400ไปแล้ว427 บาท เฮีย หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้าย หนักๆอุ้ยน้องมูกเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไม่หมุนสุดท้ายนี่หว่าเล่นหมุนนึง เอามาขอหนักๆมาเลยดอกนี้ โอ้ย5ไปเหมือนไหมฮะเท่าไหร่ครับ1,091 บาท
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาทุนมาที่200นะครับ บวกกลับไปที่ 1,455 บาท นะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Bonus Time นะครับแล้วก็มี AI นะครับสำหรับ สูตรแจ้งเกมนะครับเพื่อนๆผมก็เล่นควบคู่กันนะ ควบคู่กับ Bonus Time นะครับ มันก็ทำงานกันได้ดีนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ BNN SPIN นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย